สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ น้องแน๊ตกลัวไม่ฮอต โพสต์โชว์ภาพอาบน้ำสุดเซ็กซี่ริมสระนะครับ เป็นกระแสฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เมื่อน้องแน๊ตเกศริน อดีตนางเอกหนังแผ่นคนดัง โพสต์ภาพสุดสยิวในเฟซบุ๊กน้องแน๊ตเกศริน เป็นภาพตอนอาบน้ำริมสระว่ายน้ำโดยนะครับ โดยแคปชั่นว่าอยากเห็นท่าเวลาเขาอาบน้ำปะ เขาจัดให้ไปตามดูไอจีเขาสิ ไอจีแนทเกศรินนะครับ หนูอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะที่รักชุดนอนตัวนี้จะตกใจไปเป็นของใคร สาวๆเตรียมตัวรอรับได้เลยนะคะ เสาร์นี้จะจัดส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ มองตาหนูสิคะ หนูจริงใจนะ อันนี้ขอขอขอบคุณภาพสวยๆจากเฟซบุ๊กน้องแน๊ตเกศรินนะครับ ภาพรีวิวการอาบน้ำของตัวเธอนะครับ ดาราหนังแผ่นนะครับ ที่เราชายไทยชื่นชอบกันมานานนะครับ สำหรับน้องแน๊ตเกศรินนะครับ